เรื่องเล่าจากความฝันในวันที่กินเยอะ คืนที่หนึ่ง เมื่อฆาตกรโทรกลับมา เราจำได้ว่าวันนั้นเป็นสักคืนหนึ่งในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ในฝันเนี้ยเราเป็นทริปที่เราไปเที่ยวต่างจังหวัดกับเพื่อนที่บริษัท เราใช้รถบัสคันใหญ่ไปกันหนึ่งคัน ทีเนี้ยจำได้ว่าต้องค้างหนึ่งคืน ก็เลยเอากระเป๋าเดินทางใบเล็ก ยี่สิบ นิ้วอะค่ะ ไปอันนึง แล้วก็ถุงถุงอีเกียใส่หมอนไปสองใบ แล้วก็น่าจะใส่ผ้าห่มไปด้วยมั้ง ทีนี้ระหว่างขากลับอะพวกเราได้แวะที่ปั๊มปั๊มหนึ่งนะคะ น่าจะเป็นปั๊มไซส์แบบ เอ็กซ์ แอล มั้ง เพราะว่ามันมีหัวจ่ายเกินแปดหัว แล้วที่ปั๊มเนี่ยค่ะ ในมินิมาร์ทมันจะมีแบบพวกศูนย์อาหารเล็กๆอยู่ด้วย ก็แบบพวกร้านขายข้าวประมาณ สี่ห้า ร้านอะไรอย่างเงี้ย เราก็เข้าไปนั่งกินกันระหว่างนั้นก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ที่แปลกใจก็คือปั๊มเนี้ยมันเป็นปั๊มที่เราแวะบ่อยระหว่างทางไปกับกรุงเทพกับอีกจังหวัดหนึ่ง แต่ว่าพนักงานของปั๊มอะค่ะ เขาเป็นแบบเหมือนเป็นฝรั่งอะตัวผอมๆสูงๆแล้วก็แบบตาตาตกๆหน่อยอะไรเงี้ย ซึ่งแบบเราก็เลยงงว่าแล้วเราตกลงเราอยู่ที่ไหนกันแน่ ในไทยหรือว่าอยู่ต่างประเทศใช่ไหม แล้วก็แววตาของเขาก็ไม่มีชีวิตชีวาอะไรเลย ระหว่างนั้นพวกเราก็ทำธุระอะไรกัน แล้วก็ให้เอ่อพวกสตาฟที่ของคนรถอะค่ะ เขาก็ทำธุระอะไรของเขาไปใช่ไหมคะ ส่วนตัวเราเองก็ไปหลับรอ ตอนที่ตื่นขึ้นมาเนี่ย ก็เจอหมอนเหมือนกันของเราอีกสองใบ ก็คือตอนแรกเราเอามาสี่ใบ เอ้ย ตอนแรกเอามาสองใบใช่ไหม แต่ว่าทีนี้ตื่นขึ้นมามันเจอมาสี่ใบ มันคือหมอนที่แบบปลอกหมอนเหมือนที่บ้านของเราเลย เสร็จแล้วทีนี้เราก็แบบตกใจว่าเฮ้ยเราเอามาด้วยเหรอวะ หรือว่าเราเคยลืมเอาไว้ เพราะว่าอย่างที่เล่าไปตอนแรกว่ามันเป็นปั๊มที่เราแวะบ่อย เสร็จแล้วทีนี้เราคิดว่าเดี๋ยวจะโทรกลับไปถามน้องที่อยู่ที่บ้านให้ดูให้หน่อยว่าแบบเฮ้ยหมอนหมอนที่บ้านหายไปหรือเปล่า แต่สรุปว่ามันก็ยัง แต่สรุปว่าเราก็ไม่ได้โทรนะคะ เพราะคิดว่ามันคงไม่ใช่หรอก ก็คือไอ้เซตปลอกหมอนเนี่ยมันเป็นของเซตเตียง สามจุดห้า ฟุต เพราะฉะนั้นปลอกหมอนมันไม่ทางมันไม่มีทางเกินสองใบอยู่แล้ว เราก็เลยปล่อยไป แล้วระหว่างนั้นเราก็ทำหูฟัง AirPods ของเราหายค่ะ คือมันมันหายไป มันตกแล้วก็หายไป ก็หาหาหา เสร็จแล้วทีนี้ก็ไปเจอหูฟังอันนึงเป็นสีดำ ก็เลยเก็บขึ้นมาใส่ในกล่องชาร์จ มันเป็นกล่องชาร์จ เอ่อ ไมโครโฟนไร้สายอะ ถ้า ถ้าใครเคยเห็นน่าจะรู้ มันจะคล้ายๆกล่องชาร์จหูฟังไร้สายเลย เสร็จแล้วทีนี้มันใส่ได้แต่ว่ามันไม่ใช่ของมัน แล้วไอ้กล่องชาร์จเนี่ยมันก็ไม่ใช่ของเราด้วย ซึ่งมันอยู่ที่เราได้ไงก็ไม่รู้ เออ แล้วทีนี้ เออโอเคเราก็คิดว่าเราคงหา AirPods ไม่เจอแล้วแหละเพราะว่าต้องแบบถอดใจแล้ว เพราะว่าเอ่อรถรถบัสมารอแล้วนะคะทีนี้เราก็เลยลากกระเป๋าออกมาที่มินิมาร์ทออกมาจากมินิมาร์ทแล้วก็มารอรถบัสที่จุดรอในปั๊ม เออระหว่างนั้นนะก็เห็นทุกคนกำลังต่อแถวเพื่อแบบว่าเก็บของใต้ท้องรถอีกทีนึงเราก็เลยเข้าไปหาของในเราก็เลยเข้าไปหา AirPods ในมินิมาร์ทสรุปว่าเจอเว้ย ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ทีนี้เขากลับออกมาก็เห็นเพื่อนเพื่อนกำลังมุงท่อน้ำอันนึงอยู่ซึ่งมันไม่มีฝาปิดใช่ไหมคะทีเนี้ยขนาดของท่อน้ำมันน่าจะประมาณสามสิบถึงห้าสิบเซนเส้นผ่าศูนย์กลางของท่อนะแล้วเราก็เห็นหมาเห่าอยู่แล้วทีเนี้ยก็เหมือนมีคนเอาไม้ไปเขี่ยเขี่ยดูอะไรอย่างเงี้ย เออ เราก็ไม่ได้สนใจอะไรนะคะ คือไม่สนใจกิจกรรมนี้ ก็เลยนั่งรออยู่ที่แบบเหมือนเป็นขอบฟุตบาทอะไรอย่างเงี้ย แล้วทีนี้เราก็ไปเจอกล่องกล่องหนึ่งคือไซส์มันประมาณกล่อง Apple Pencil แต่ว่ามันเล็กกว่า แล้วแต่ว่ามันเป็นแบบข้างในมันเป็นเอ่อปากกาสไตลัสแต่ว่าเป็นสีดำนะคะ แล้วทีเนี้ยข้างหลังกล่องอะมันมีเขียนไว้ประมาณว่าเออเป็นชื่อเหมือนชื่อของเจ้าของกล่องให้ใครสักคนนึงแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ เสร็จแล้วทีเนี้ยเพื่อนเราที่มุงไอ้ท่อระบายน้ำนั่นอยู่อ่ะก็แบบเหมือนเกิดเสียงฮือฮาขึ้นมาเราก็เลยไปดูเสร็จแล้วปรากฏว่าเจอศพ เจอศพเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอายุน่าจะประมาณสิบสามไม่เกินสิบห้าปี ทุกคนก็ตกใจมากแล้วทีเนี้ยเราก็เลยแบบไปบอกพนักงานที่มินิมาร์ทเออพนักงานมินิมาร์ทฝรั่งคนนั้นอะนะคะเขาก็บอกว่าเนี่ยไม่ต้องไปสนใจแบบมันไม่มีอะไรไม่ต้องไปสนใจหรอกไม่ต้องไปสนใจหรอก สุดท้ายแล้วอะคือเราอะก็แบบเหมือนอะไรที่ทำให้เรากลับไปอ่านไอ้กล่อง Apple Pencil อันนั้นอีกทีหนึ่งอะที่เราบอกว่ามีชื่อ เอ่อเจ้าของกล่องถึงใครสักคนแล้วก็เบอร์โทรใช่ไหมคะ เออแล้วประโยคสุดท้ายมันมีเขียนเอาไว้เล็กๆอะเหมือนกับว่าเฉลยตัวเองไว้ว่าประมาณว่าตัวเองเป็นเนี่ยตัวเองเนี่ยแหละที่เป็นคนฆ่าเด็กผู้หญิงคนนี้ อืม แล้วเราก็ใจกล้าบ้าบิ่นนะคะโทรไปตามเบอร์ที่ฆาตกรมันเขียนเอาไว้อะคือเบอร์มันสะดุดตามากเพราะว่ามันเป็นเลขเจ็ดมันเป็นศูนย์อะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็เป็นเจ็ดศูนย์ศูนย์ซึ่งไอ้เจ็ดศูนย์ศูนย์เนี่ย มันเป็นรางวัลงวดที่หนึ่งของเดือนวันที่หนึ่งกุมภาเราก็เลยจำได้ เราก็โทรไปใช่ไหมคะเสร็จแล้วก็เพื่อไปคุยกับฆาตกรว่าเขาเป็นฆาตกรจริงๆหรือเปล่าเขาได้ทำจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยทีนี้เขาสารภาพ แล้วเราก็เลยแจ้งตำรวจ ซึ่งระหว่างที่เราคุยกับฆาตกรนะคะบทสนทนามันเป็นบทสนทนาที่แบบพูดคุยกันดีๆนะไม่ได้แบบมีกระโชกโฮกฮากอะไรแต่เหมือนเราหลอกถามเขาไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วทีนี้เราพอหลังจากที่เราแจ้งตำรวจใช่ไหมเราก็กลับบ้านเรียบร้อยจำไม่ได้ว่าเวลาผ่านไปกี่วัน แล้วทีเนี้ยวันนั้นอะเป็นวันรวมญาติก็คือปกติบ้านเราจะมีวันไหว้แบบพวกไหว้ศาสตร์จีนศาสตร์ขนมบัวลอยขนมปีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็จะมีญาติญาติมา ก็เป็นวันไหว้ แล้วทีเนี้ยก็อยู่ๆเราก็ได้มาม่าก็เอาโทรศัพท์มาม่ามาให้บอกว่าเนี่ยรับสายไม่ได้สักทีทำให้หน่อยทีนี้พอเราเห็นเบอร์ที่โทรเข้ามาเราก็ตกใจเพราะว่ามันเป็นเบอร์ไอ้ฆาตกรคนนั้น แล้วเราก็เลยกดรับ กดรับแบบกดครั้งเดียวมันก็ไม่ติดมันก็ต้องกดย้ำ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 อะไรอย่างเงี้ยจนติดใช่ไหมคะ แล้วทีเนี้ยคือตอนที่รับสายเสร็จอะเราก็ยังใจดีสู้เสืออยู่แต่เขาอะก็โทรมาแบบเหมือนกับว่าว่าเราแบบทำไมเราถึงเป็นคนแจ้งตำรวจอะไรอย่างนี้ เสร็จแล้วทีเนี้ยคือระหว่างที่คุยกันอะค่ะสัญญาณมันแบบมันซ่ามากเลยเนี่ยมันซ่าแบบมันซ่า ซ่าซ่าขาดขาดหายหายอะฟังกันไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ เราจำได้ว่าเราอะ แบบเหมือนต้องฮะอะไรนะคะอะไรอย่างเงี้ยบ่อยมากเลยหลายรอบมากแต่เขาก็ตอบกลับมานะแล้วเขาก็แบบค่อนข้างที่จะโมโหไม่ได้โมโหที่เราถาม แบบฮะอะไรนะหลายรอบนะแต่โมโหที่เราไปแจ้งตำรวจเขาแบบประมาณว่าเราหักหลังเขาเราทำอย่างนี้ได้ยังไง เดี๋ยวเขาอะจะตามล่าเรากับครอบครัวเรา คือเขาอะรู้ข้อมูลของเรามาหมดแล้ว รู้มาจากป๊าเราก็ตกใจเว้ยรู้มาจากป๊าได้ยังไง แล้วทีนี้คือเหมือนเขาอะได้ข้อมูลเรามาแบบเหมือนเป็นแบบข้อมูลพ่อแม่อะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยโทรหาลองโทรหาพ่อก่อนแล้วก็ลองคงคุยอะไรสักอย่างกันอะ ก็เลยแบบว่ารู้ว่าเราอะไรยังไงอยู่ที่ไหนทำอะไรอะไรอย่างนี้ อืม ระหว่างนั้นอะมันก็ซ่าแบบไม่หยุดเลย คือ คือเรา เราคุยกันแล้วเราก็แบบเครียดมากเลยว่าเราจะโกหกยังไงดีใช่ไหมเครียดจนแบบฟันหลุดออกมา ฟันกรามหลุดออกมา งงว่ามันเกี่ยวอะไรกันมันส่งผลอะไรได้หรือเปล่า แล้วทีนี้ เราก็เดินคุยโทรศัพท์แบบเหมือนกับว่าพยายามหลอกล่อคือสร้างเรื่องโกหกไปเรื่อยๆอะไรประมาณเนี้ยเพื่อไม่เพื่อให้เขาเลิกยุ่งกับเราเสร็จแล้วระหว่างนั้น ป๊ากับมาม่าก็ฟันหลุดกันคนละซี่เหมือนกันรวมกับเราแล้วเป็นสามซี่ใช่ไหมคะ อืมแล้วเราก็คุยกับเขาได้พักใหญ่ด้วยความที่ห้องครัวบ้านเรามันจะแบบเหมือนเป็นชานระเบียงล้อมรอบอยู่อะเราก็เดินเดินโทโทรคุย อย่างเงี้ยอยู่สักพักหนึ่งเลยเสร็จแล้วเสียงมันก็ยังขาดขาดหายหายอยู่อะ จนแบบ สุดท้ายแล้วจนแบบเหมือนเสียงโทรศัพท์มันมันแบบมันมันไม่มีเสียงพูดอะปลายสายมันแบบเงียบสนิทเลยอะ เออ คือเราก็แบบ ไม่รู้จะทำยังไงแบบจะกดตัดสายดีไหมวะ จนจนแบบมันมีเสียงซ่าซ่าเสียงโทรศัพท์ซ่าซ่าขึ้นมาใช่ไหมคะ ก็คือเราไม่ได้ยินอะไรจากปลายสายแล้วนะเพราะว่าเสียงโทรศัพท์มันซ่าใช่ไหมคะแต่ว่าเราอะได้ยินจากในหูแบบเหมือนถูกกระซิบที่ข้างหูแทนว่าเธอจะเป็นคนถัดไป